ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามโดยมีผมอาจารย์เคนโด้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆเช่นเคยครับจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับใครครับที่ติดตามอาจารย์ที่ทั้งห้อง วี ไอ พี และก็ที่ติดตามหน้าไมค์นะครับเมื่อวานถึงสเต็ปจะไม่แตกนะครับแต่ผลประกอบการก็สุดก็เยี่ยมสุดยอดเลยนะครับเมื่อวานนี้เริ่มกันที่คู่แรกเลยครับคู่ระหว่างอ่าอินเตอร์ตูคูพบกับฮอนก้าเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่ออินเตอร์นะครับอินเตอร์ตูคูครึ่งลูกหน้าครึ่งลูกขาวผลประกอบ ผลจบก็สองประตูต่อสองนะครับคู่นี้ไม่ผ่านต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนสองคู่หลังนี้ก็กินเต็มทั้งคู่นะครับคู่ระหว่างโกเตเบิร์กพบกับนอร์โคปิ้งอาจารย์ให้ลองนอร์โคปิ้งไปเป็นทีเด็ดนะครับเมื่อวานนี้แยกเดี่ยวตัวเดียวด้วยก็ให้ลองนอร์โคปิ้ง พร้อมกับให้สกอร์สูงด้วยนะครับ ผลประกอบการก็จบ สองประตูต่อหนึ่งครับทั้งกินเต็มแล้วก็ทั้งสกอร์สูงยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยที่ใส่กันคู่นี้นะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ซีริอุสอ่าพบกับโอเลโบนะครับคู่นี้อาจารย์ให้ลองโอเลโบนะครับซีริอุสต่อครึ่งลบสิบก็ให้ลองครับผล ประกอบก็จบไปที่ โอเลโบพลิกชนะเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็กินเต็มครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยผลประกอบการเมื่อวานนะครับก็ ได้เข้าสองตัวนะครับเข้านอร์โคปิ้งเข้าโอเลโบและเข้าสกอร์สูงครับสามเข้าสามอ่าเสียหนึ่งนะครับก็ผลประกอบการดีครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยส่วนที่ห้อง วี ไอ พี ใครที่ติดตามอาจารย์ก็ยินดีด้วยครับเมื่อวานก็ให้นอร์โคปิ้งไปเป็นทีเด็ดเลยนะครับกินเต็มครับยินดีด้วยครับใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากพูดคุยกับอาจารย์แบบ วี ไอ พี ก็ไลน์มาที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือใครจะติดตามอาจารย์ ที่ หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้ครับหรือหน้าแฟนเพจของอาจารย์ สักครู่ครับ ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน หรือทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับหรือใครอยากสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับหรือติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็จะลงบอลหนึ่งตัว อ่าบอลเน้นๆหนึ่งตัวนะครับลงไว้ให้ท่านที่นั่นทุกๆวันครับก็ไปฝากติดตาม ช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะครับติดตามกันมาเยอะๆได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกครับคู่แรกวันนี้ก็เป็นสปาร์ต้าปรากพบกับโมนาโกครับเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเราส่วนคู่ที่สองก็มัลโม่พบกับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเราเช่นเดียวกันครับส่วนคู่สุดท้ายก็เป็น พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น พบกับมิดทิลแลนด์ครับเตะเวลาตีหนึ่งบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างสปาร์ต้าปรากพบกับโมนาโกครับเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับฟอร์มของทั้งคู่หกเกมหลังสุดที่ผ่านมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสปาร์ต้าปรากครับก็มีแพ้วบบวกวบเบอร์เกอร์ครับสามต่อสองอ่าเสมอดีนาโมมอสโกสองต่อสองครับแล้วก็แพ้ลาปิดเวียนนาที่ยูฟ่านะครับ ถ้วยยูฟ่าก็สองต่อหนึ่งชนะโอโลมุสสามต่อสองแล้วก็กลับมาชนะลาปิดเวียนนาที่ถ้วยยูฟ่านะครับสองต่อศูนย์ แล้วก็มาชนะสโลวาลิเบเรตนะครับห้าต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับสำหรับปาร์คส่วนโมนาโกทีมเยือนครับก็มีอะไรบ้างแพ้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับศูนย์ต่อสองเสมอล้องศูนย์ต่อศูนย์ชนะเซาบวก สามต่อหนึ่งอ่าเสมอโรเยล อ่าอินเวิร์ตศูนย์ต่อศูนย์ชนะบวบวก สองต่อหนึ่งแล้วก็แพ้โซเซดัดนะครับสองต่อหนึ่งครับนัดล่าสุดก็เป็นการชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับ อ่าทั้งคู่ อ่าสถิติยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับแล้วก็รอบนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบสามนะครับเป็นนัดแรกครับเดี๋ยวราคาออกมาเป็นอย่างไรแล้วเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้เลทเปิดมาวันนี้ครับให้โมนาโกนะครับเป็นต่อครึ่งลูกขาวครับครึ่ง อ่าบวกเก้าสิบแปดครับอยู่รองได้เต็ม ได้เต็มเสียเก้าสิบแปดนะครับอยู่ต่อโมนาโกได้เก้าสิบเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งลบอ่าสองลูกครึ่งขาวนะครับอยู่ต่อสูงได้แปดสิบแปดเสียเต็มครับอยู่รองต่ำได้เต็มเสียเก้าสิบแปดส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดให้โมนาโกเป็นต่อปปลบห้าครับอยู่รองปาร์คครึ่งแรกได้แปดสิบสี่เสียเต็มครับอยู่ต่อโมนาโกครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าสิบสี่ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดที่หนึ่งลูกลบสิบครับหนึ่งลูกลบเก้าสิบสามอยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้เก้าสิบเจ็ดเสียเต็มอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เก้าสิบสามเสียเต็มนะครับอันนี้คือสี่สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอแจ้งทุกท่านก่อนครับ หลายท่านก็มีถามมาเรื่อยๆนะครับ ว่าสอนอาจารย์ก็สอนดูน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ไม่มีปัญหาบางคนก็ไม่เคยเข้าเล่นหน้าเว็บเลยนะครับ อันนี้คือ half time นะครับ ครึ่งแรกเขาจะลงไว้ให้นะครับ ก็ขวามือ สี่สิบห้า นาทีก็ได้เสียกันเลย ทางซ้ายมือต้องรอได้เสีย เก้าสิบ นาทีนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ขอเลือกฟันธงไปที่เลือกให้ต่อโมนาโกไปดีกว่าครับ คู่นี้อาจารย์มองจากฟอร์มของนักเตะนะครับชื่อทีมแล้วก็ตามชื่อชั้นนะครับโมนาโกค่อนข้างดูดีกว่าสปาร์ต้าปรากเยอะนะครับ กับการผ่านบอลเกตบอลชั้นบอลมาก็ดูแล้วกับราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งขาวนะครับ อาจารย์มองว่าตามฟอร์มของโมนาโกนะครับสถิติที่ผ่านมาจาก หก นัดกับสปาร์ต้าปรากที่ผ่านมา หก นัดก็ดูแล้วโมนาโกน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็กับนัดแรกออกไปเยือนด้วยนะครับ ต่อครึ่งลูกอาจารย์ก็ว่าน่าต่อมากกว่านะครับ น่าจะเก็บสามแต้มไปได้ก่อนนะครับ วันนี้จึงเลือกให้ต่อโมนาโกไปครับ ส่วนคู่ที่สองวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างมัลโม่พบกับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมากันเลยนะครับ ฟอร์มของมัลโม่หกเกมหลังสุด ผ่านอะไรมาบ้างก็ชนะซิริอุสนะครับ สี่ต่อศูนย์ เสมอลิก้า เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ชนะเดเกอร์ฟอร์ด อ่า ห้าต่อศูนย์ ชนะเฮลซิงกิ สองต่อหนึ่ง ชนะมอนบี้ สองต่อศูนย์ เสมอเฮลซิงกินะครับ กลับมาเสมอเฮลซิงกิ สองต่อสอง ครับ ก็เป็นการชนะสี่เสมอสองนะครับสำหรับมัลโม่ส่วนทีมเยือนกลาสโกว์เรนเจอร์ก็มีชนะอ่าแพ็กทิกทิสเทลอ่าหนึ่งต่อศูนย์ แล้วก็แพ้ทานเมียโลเวอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เสมออาร์เซนอล สองต่อสอง อ่าเสมอไบรตัน ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะริวมาดริดนะครับ สองต่อหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดชนะลิงวิงตันลิฟวิงตัน สามต่อศูนย์ นะครับ ก็เป็นการชนะสาม เสมอสอง แพ้หนึ่งครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับ ก็เป็นเป็นมอโม่ชนะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งครับ ส่วนราคาวันนี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้กลาสโกว์เรนเจอร์ครับ เป็นต่อปปลบสิบครับ ปลบเก้าสี่ ต่อกับก็เสียน้ำเก้าแปดนะครับ ได้เก้าแปดเสียเต็ม อยู่รองมัลโม่ได้เก้าสี่เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำเปิดที่เลือกที่สองลูกควบสองลูกครึ่งขาวนะครับ อยู่ต่อสูงได้แปดสี่เสียเต็มครับ อยู่รองต่ำได้เต็มเสียเก้าสี่ ส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับ เปิดมาที่ดูก่อนครับ ดูที่มีที่ทั้งหน้าน้ำมีทั้งปอปอนะครับ ก็ออกที่หน้าปอลบหกแปดนะครับ หน้าราคาของครึ่งแรกนะครับก็ให้เรนเจอร์เป็นต่อปอปอลบหกแปดครับนี่ครับอยู่รองได้หกแปดเสียเต็มนะครับอยู่ต่อก็ได้เต็มเสียเจ็ดแปดครับส่วนสูงต่ำเปิดที่ หนึ่งลูกลบห้าครับลูกลบแปดศูนย์อยู่ต่อสูงครึ่งแรก ได้ได้เต็มเสียเก้าศูนย์ครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้แปดศูนย์เสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่เลือกให้ลองมัลโม่ไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองจากนะครับฟอร์มหกเกมหลังสุดของมัลโม่พวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลยชนะได้ถึงสี่และเสมอไปสองนะครับส่วนกลาสโกว์เรนเจอร์ฟอร์มหกนัดหลังสุดชนะได้แค่สามนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติที่เจอกันก็เป็นมัลโม่ทำได้ดีกว่านะครับสองนัดหลังสุดไม่เคยแพ้นะครับแถมชนะได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดด้วยวันนี้ได้เตะในบ้านด้วยนะครับมัลโม่ดูแล้วไม่น่าเป็นรองครับจากสถิติที่เจอกันแล้วก็ฟอร์มล่าสุดหกเกมหลังสุดนะครับกับราคาให้ทีมเยือนมาเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบสิบแบบนี้ถุงต่ำเปิดแค่สองควบสองครึ่งเองนะครับอาจารย์มองว่าคู่นี้โอกาสเสมอเป็นไปได้เยอะเลยนะครับในนัดแรกหรือดีไม่ดีก็มัลโม่พลิกชนะได้เลยครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่สุดท้ายวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ครับพบกับมิดทิลแลนด์ครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมาครับเริ่มกันที่เจ้าบ้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ครับชนะ อ่าโซโวเล่นะครับสี่ต่อสองเสมออูเทคหนึ่งต่อหนึ่งเสมอ ออนาบุกศูนย์ต่อศูนย์ชนะ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้านะครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ชนะ อ่ากาลาตาสลายนะครับที่บอลถ้วยยูฟ่าห้าต่อหนึ่งแล้วกลับมา ชนะกาลาอีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งที่ยูฟ่านะครับเป็นการชนะสี่เสมอสองครับสำหรับ พี เอส วี ส่วนสำหรับทีมเยือนนะครับ อ่ามิดทิลแลนด์ก็มีชนะโอโรบุตสองต่อหนึ่งครับ แพ้โอเดนเซ่หนึ่งต่อสองเสมอเซลติกที่บอลยูฟ่านะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ชนะเอาบอก บี เค นะครับหนึ่งต่อศูนย์กลับมาชนะเซลติกนะครับสองต่อหนึ่งแต่เป็นต่อเวลาพิเศษนะครับวันนั้นเสมอกันในเวลาอาจารย์จำได้อยู่ครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็มาชนะต่อเวลาพิเศษ อ่า สองต่อหนึ่งนะครับที่ยูฟ่าก็เข้ารอบมาแล้วก็ชนะ อ่าวีบอกสองต่อศูนย์นะครับล่าสุดครับในลีกก็เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ก็ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ วันนัดนี้ก็เป็นนัดรอบสามนัดแรกนะครับ ส่วนราคาออกมาเป็นอย่างไรเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ พี เอส วี เป็นต่อ ลูกครึ่ง ขาวนะครับลูกครึ่งขาวอยู่ต่อกับก็เสียน้ำแปดหกครับได้แปดหกเสียเต็มอยู่รองมิตตี้แลนด์ได้เต็มเสียเก้าสี่ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามบวกสิบนะครับบวกแปดแปดอยู่ต่อสูงได้เจ็ดแปดเสียเต็มอยู่รองต่ำอ่าได้เต็มเสียแปดแปดครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาที่ พี เอส วี เป็นต่อครึ่งลูกนะครับครึ่งบวกเก้าสี่อยู่ต่อกับได้แปดสี่เสียเต็มอยู่รอง มิดทิลแลนด์ครับได้เต็มเสียเก้าสี่ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่ง ลบห้านะครับลบแปดศูนย์ต่อสูงครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าศูนย์ครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้แปดศูนย์เสียเต็มนะครับนี่คือราคาของครึ่งแรกสี่สิบห้านาทีครับ แล้วก็อันนี้คือราคาของเก้าสิบนาทีนะครับ เก้าสิบนาทีอันนี้คืออ่า full time ครับอาจารย์แจ้งครับหลายๆท่านเผื่อท่านยังไม่ทราบกันนะครับบางคนยังเพิ่งเข้าล่าหน้าเว็บใหม่ๆยังไม่เข้าใจราคานะครับอันนี้คือทางขวามือก็สี่สิบห้านาทีได้เสียเลยนะครับทางซ้ายมือก็เก้าสิบนาทีถึงจะได้เสียครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่เลือกให้ต่อ พี เอส วี ไอโอเฟนไปครับคู่นี้อาจารย์มองว่านะครับทั้งสองทีมเกรดชั้นบอล พี เอส วี ไอโอเฟนดีกว่าเยอะครับค่อนข้างดูดีกว่าเยอะก็การผ่านบอลมาชั้นบอลมาก็ดูดีกว่านะครับวันนี้ได้เตะในบ้านด้วยนะครับ เป็นต่อประมาณลูกครึ่งขาวนะครับกับสูงต่ำเปิดมาถึงสองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับคู่นี้อาจารย์มองว่ายิงแน่นอนครับ กับในบ้านหนึ่งเม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่นะครับไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะครับคู่นี้จึงเลือกให้ต่อไปดีกว่าครับหกเกมหลังสุด พี เอส วี ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฟอร์มค่อนข้างดูดีครับวันนี้หนึ่งเม็ดมีแน่นอนอาจารย์ว่าไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสาม สบายกว่ากันเยอะนะครับถ้าได้เร็วไหลแน่นอนครับจึงเลือกให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามนะครับบอลสเต็ปวันนี้ที่เลือกให้กานะครับเลือกให้จิ้มกันก็ อาจารย์ให้โมนาโกครับให้ต่อโมนาโก ให้ลองมัลโม่แล้วก็ให้ต่อ พี เอส วี ไอโอเฟนไปครับรับซับแน่นอนครับวันนี้สามตัวส่วนใครนะครับที่จะแยกเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปนะครับอาจารย์ขอเลือกให้ต่อ พี เอส วี ไอโอเฟนไปครับวันนี้กับราคาลูกครึ่งขาวนะครับส่วนส่วนใครที่ชอบสูงต่ำนะครับเลือกอ่าชอบจิ้มสูงชอบจิ้มต่ำนะครับก็อาจารย์เลือกให้ต่อสูงคู่ พี เอส วี ไปครับสองลูกครึ่งควบสามขาวนะครับก็ ให้ให้ต่อแยกเดี่ยวไปพี่ พี เอส วี แล้วก็ให้ต่อสูงคู่ พี เอส วี ไปนะครับรับซับแน่นอนคืนนี้ อ่าย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอแบบสุภาพสุภาพนะครับ ไม่ว่ากันครับ หรือว่าใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ หรือแลกเปลี่ยนทัศนะส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ หรือเข้ากลุ่ม วี ไอ พี และได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์ทุกๆวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามวันนี้ครับ ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ